ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็คงอยากจะมากล่าวถึงสถานที่ต่างๆ เพื่อรองรับ วิกฤตโควิด -19 ในขณะนี้นะครับ อย่างที่เราทราบนะฮะว่าวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้เนี่ยมีผลกระทบอย่างกว้างขวางนะครับ มี 3 สถานที่ที่เราได้ทำในการรองรับภาวะวิกฤตของโควิด -19 ครั้งนี้ 1 จุดก็คือก็คงจะเป็นจุดที่เราเห็นก็คือ Cohort Ward ก็คงเป็นวอร์ดที่ได้รับคำอนุญาตจากหอหญิง 5 นะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็เป็นส่วนที่เป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรทุกคน ส่วนที่ 2 ก็คือ ICU ที่โรงพยาบาลประสาทนะครับ ก็มีจำนวน 12 เตียง เพื่อรองรับ การผู้ป่วยหนักนะครับของโควิด -19 ซึ่งทำงานร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คงจะเป็นส่วนที่ มีที่เราทราบกันนะครับ มีศูนย์อุบัติใหม่หรือว่า EAD คลินิก ขณะนี้ก็มีการตรวจสวอบกับประชาชนทั่วไปกับบุคลากรนะครับ ก็จำนวนมากกว่า 600 รายต่อวันนะครับ ก็อยากให้พวกเรามั่นใจในประสิทธิภาพ แล้วก็ความสามารถการรองรับของโรงพยาบาลสวนดอกเรา ในการฝ่าวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
การระบาดของโควิด -19 ของเชียงใหม่ในปีนี้เป็นการระบาดที่มีการขยายวงกว้างค่อนข้างมากครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงต้องจำเป็นจะต้องเปิด Cohort Ward นะครับเกิดขึ้นที่หอพักแห่งนี้ของมหาวิทยาลัย โดยใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัย แล้วก็ทำให้หอพักกลายเป็นหอพักผู้ป่วย เพื่อทำให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพิ่มศักยภาพ และไม่เข้าไปล้นในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันในบรรดาผู้ที่เจ็บป่วยของทั้งจังหวัดเนี่ยนะครับ จะมีอยู่จำนวนประมาณ 3-5%ที่จะมีอาการหนัก ซึ่งผู้ที่มีอาการหนักเหล่านี้จำเป็นจะต้องได้การรักษาในห้อง ICU ICU เดิมของโรงพยาบาลมหาราชเองก็มีความจำกัดเนื่องจากรักษาผู้ป่วยโรคอื่นอยู่แล้วครับ ดังนั้นการขยายศักยภาพของ ICU จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อทำให้ผู้ป่วยหนักโควิด -19 มีที่รักษาที่ชัดเจน โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จึงได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่นะครับในการเปิดเพิ่มเติมศักยภาพเรื่อง ICU สำหรับผู้ป่วยโควิด โดยเฉพาะในห้อง ICU ความดันลบของโรงพยาบาลประสาท ทั้งนี้เพื่อช่วยชีวิตรักษาชีวิตผู้ที่เจ็บป่วยรุนแรง ติดเชื้อทางปอดเหล่านี้ ให้สามารถรอดชีวิตและสามารถกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติครับ
สำหรับฝ่ายการพยาบาลเมื่อได้รับนโยบายจากทางผู้บริหารให้มาเปิด Cohort Ward ที่นี่ ทีมบริหารได้มีการประชุมหารือกัน แล้วก็เตรียมในส่วนที่เกี่ยวข้องทุกๆ ส่วนมาดูหน้างานและเซตระบบต่างๆ เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยปลอดภัย และก็บุคลากรทุกคนปลอดภัย เราสามารถที่จะเซตระบบของหอผู้ป่วยที่นี่ได้ภายในเวลา 1 วันเพื่อเปิดดำเนินการ
จากภาระงานที่เราได้รับมอบหมายให้มาเปิด Cohort Ward นอกพื้นที่โรงพยาบาลต้องถือว่าเป็นภาระงานที่ค่อนข้างจะหนักสำหรับเรา เพราะว่าเราจะต้องมาเซตระบบเพื่อให้น้องๆที่มาปฏิบัติงานที่นี่ปลอดภัยไม่มีการติดเชื้อจากการปฏิบัติงานกลับไปค่ะ
ค่ะในการจัดอัตรากำลังเพื่อ operate งานให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เราก็จะได้อัตรากำลังจากแต่ละส่วนของงานการพยาบาลต่างๆ เข้ามา pool เพื่อทำงานร่วมกันนะคะ โดยวัตถุประสงค์เราต้องการให้สถานที่นี้เปิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะรองรับน้องๆที่กำลังรอ quarantine ซึ่งก็หมายถึงโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อมันจะได้ลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือในเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นการ operate งานของเราก็จะใช้ระบบ IT เป็นหลัก ซึ่งจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย contact กับผู้ป่วยกับน้องๆเนี่ยน้อยลง
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณบุคลากรทุกๆท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยในครั้งนี้ และขอขอบคุณผู้บริจาคทุกๆท่านนะคะ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน